โอ้เขมรไม่พอใจกันใหญ่เลยนะครับหลังจากที่มีการออกจดหมายฉบับด่วนจีอย่างเป็นทางการจากทางกองทัพไทยนะครับว่าจะทำการปิดปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายแล้วก็อีกสี่ด่านนะครับ แล้วก็ได้ให้ทูตของเขมรเนี่ยออกไปจากประเทศไทยในทันทีแถมได้เรียกทูตไทยเนี่ยกลับมาจากกัมพูชาคือคนเขมรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ย สรุปประเทศไทยจะทำสงครามกับเขมรจริงๆเหรอ ไม่กลัวว่าจะไม่มีคนอุดหนุนสินค้าของประเทศไทยจริงๆใช่ไหม แล้วก็ลงไปถึงถ้าแรงงานกัมพูชาที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไทย แล้วมีปัญหานายจ้างไม่จ่ายเงินเนี่ย พวกเขาจะไปติดต่อใครล่ะ เดี๋ยวนะอะไรของพวกมันวะเนี่ย ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าดูทุกคนได้ยินเสียงน้ำแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าเรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ ช่วงหัวค่ำของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับย้อนกลับไปนะครับก็คือช่วงหัวค่ำเนี่ยมันมีการรายงานข่าวด่วนออกมาจากทางประเทศไทยนะครับว่ามีทหารไทยเนี่ยได้มีการเหยียบกับระเบิดเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนแล้วนะครับซึ่งก็ทำให้ขาเนี่ยขาดในทันทีนะ ซึ่งทหารไทยคนนั้นเนี่ยที่ไปเหยียบระเบิดไม่ได้ไปเจอที่เดิมนะครับที่บริเวณแถวช่องบก แต่ว่าคราวนี้เนี่ยไปเหยียบโดยการไปลาดตระเวนแถวๆบริเวณด่านอานมานะครับซึ่งก็มีทหารไทยที่บาดเจ็บเพิ่มเติมกับเหตุการณ์นี้เนี่ยอีกสี่คนนะครับรวมทั้งสิ้นก็คือห้าคนแต่ว่าคือจะมีบาดเจ็บหนักจนขาขาดเนี่ยมีหนึ่งคนนะครับ เพียงแต่หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับทางประเทศไทยก็เลิกทนในทันทีนะได้มีการ สั่งด่วนจากทางแม่ทัพภาคสองนะครับว่าในตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับทางประเทศไทยเนี่ยจะมีการปิดด่านทั้งสี่ด่านนะครับก็คือเป็นด่านที่ทางแม่ทัพภาคสองเนี่ยรับผิดชอบอยู่นะครับแล้วก็จะมีการ ปิดปราสาทตาเมืองทอมแล้วก็ปราสาทตาควายเพิ่มเติมด้วยนะก็คือในวันนี้เนี่ยถ้าคนไทยต้องการที่จะไปเที่ยวที่ปราสาททั้งสองปราสาทก็ไม่ต้องไปแล้วนะครับก็คือปิดตาย คือพอน้าเล่าข่าวมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วทำไมถึงไม่ปิดด่านให้มันครบๆทุกด่าน คืออีกหลายๆด่านเนี่ยมันก็จะเป็นการรับผิดชอบของหน่วยงานอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของสุรนารีหรือว่าจะเป็นหน่วยงานของแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวในหลังจากนี้เนี่ยทุกๆหน่วยงานก็น่าจะมีการออกมา แถลงการว่าจะปิดด่านเหมือนๆกันกับที่แม่ทัพภาคสองบอกเอาไว้นั่นแหละ และในเวลาเดียวกันนะครับทางประเทศไทยก็ได้มีการไล่ทูตของกัมพูชาให้ออกไปจากประเทศไทยในทันทีนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะซึ่งก็ทำให้ทูตของเขมรเนี่ยไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างมากนะครับมีการโพสต์ด่ามาที่ประเทศไทยด้วยนะครับว่าทำตามอารมณ์อะไรประมาณนี้นะซึ่งเอาตรงๆนะประเทศไทยก็ไม่ได้ทำตามอารมณ์นะครับเราเนี่ยทนกันมานานแล้ว และสำหรับทูตไทยในกัมพูชาเนี่ยเราก็ได้เรียกตัวกลับมาที่ประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับไม่ปล่อยให้อยู่ที่นู่นเพียงลำพังและถัดมานะครับในช่วงเวลาตีสามกว่าๆทางประเทศไทยเราเนี่ยก็ได้มีการล่อนจดหมายฉบับด่วนจีออกมาอย่างเป็นทางการนะครับจากทางแม่ทัพภาคสองด้วยตัวเองเลยนะ โดยในเนื้อหานะครับระบุชัดเจนว่าการออกจดหมายฉบับนี้นะครับเป็นการตอบโต้ที่ทางกัมพูชาเนี่ยมีการแอบวางระเบิดเอาไว้ในพื้นที่ของทางประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยขัดต่ออนุสัญญาออกตาวาซึ่งเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อสันติภาพและเสถียรภาพบริเวณชายแดนระหว่างประเทศกองทัพภาคที่สองจึงกำหนดให้ปิดจุดผ่านแดนตามแนวเขตชายแดนไทยกัมพูชาและสถานที่ท่องเที่ยว ที่พื้นที่รับผิดชอบโดยมีมาตรการดังต่อไปนี้ หนึ่ง งดผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท สอง งดการเดินผ่านทางเข้าออกของประชาชนการขายของทุกประเภทนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สาม งดการเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนและปราสาทตาควายของนักท่องเที่ยวเพื่อปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยทั้งนี้เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนประเทศไทย การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยให้มิได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้อีกต่อไปและแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยในการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยและขัดต่ออนุสัญญาออกตาวา และทางแม่ทัพภาคสองก็ได้เซ็นลายเซ็นเป็นการยืนยันว่าจดหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นการออกคำสั่งมาจากทางทหารไทยอย่างเป็นทางการจริงๆนะครับ และหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่คนเขมรได้ทราบว่าทางประเทศไทยเนี่ยเอาจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโอ้โหพวกเขาก็ออกมาดิ้นกันผ้าในทันทีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าพวกเขาไม่พอใจที่ทางประเทศไทยมีอำนาจอะไรมาปิดปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาควายนะครับ รวมถึงที่ประเทศไทยเนี่ยไล่ทูตกัมพูชาออกจากประเทศไทยเพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าทูตกัมพูชาเนี่ยไปทำอะไรผิดทำไมประเทศไทยถึงต้องไล่ออกด้วย แล้วการไล่ทูตกัมพูชาออกจากประเทศไทยในครั้งนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรกับแรงงานชาวกัมพูชาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ทูตคนนี้เนี่ยก็มีการช่วยเหลือแรงงานกัมพูชาทุกๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ยโดนนายจ้างเบี้ยวเงินไม่จ่ายตังค์หรือว่าจะเป็นปัญหาเรื่องว่าเวลาแรงงานกัมพูชาแอบโดดเข้ามาหางานทำที่ประเทศไทยเนี่ยแล้วโดนตำรวจไทยจับ ทูตของกัมพูชาคนนี้ก็มีการช่วยเหลือแรงงานของเขมรอยู่ตลอดแล้วหลังจากนี้ใครล่ะจะเป็นคนช่วยเหลือแรงงานกัมพูชาที่โดดหนีเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย หรือบางคนก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าประเทศไทยจะกล้าไล่ทูตกัมพูชาให้ออกมาจากประเทศไทยจริงๆเพราะถ้าไม่มีทูตกัมพูชาเนี่ยแล้วใครจะเป็นตัวกลางที่ประเทศไทยจะต้องติดต่อในการขอให้สินค้าไทยเนี่ยนำมาขายที่กัมพูชาแบบนี้สินค้าที่ประเทศไทยจะนำมาขายที่กัมพูชามันก็จะต้องเป็นหมันนะสิพวกเขาไม่กลัวว่าสินค้าของพวกเขาเนี่ยมันจะเน่ามันจะเสียคาอยู่ที่ประเทศไทยหรือไง แถมบางคนที่มันหนักไปกว่านั้นนะครับก็คือพวกเขาไม่อยากจะเชื่อว่าประเทศไทยจะกล้าทำสงครามกับกัมพูชาจริงๆเพราะณปัจจุบันนี้เนี่ยขุมกำลังของกัมพูชามันก็มีแต่อาวุธที่มันรุนแรงอาวุธใหญ่โตอาวุธที่ทันสมัยประเทศไทยเนี่ยจะเอาอะไรมาสู้กับกัมพูชาก็มีการออกมาถกเถียงกันใหญ่เลยนะครับว่าเพราะอะไรทำไมประเทศไทย ถึงได้กล้าไล่ทูตของกัมพูชาออกมาจากประเทศนะครับรวมถึงมีคำสั่งด่วนว่าจะปิดดงปิดด่านแล้วก็ปิดปราสาททั้งสองปราสาททีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบข่าวนี้เนี่ยแต่ละคนเข้ามาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวัดที่คุณออกคำสั่งมาว่าคุณจะปิดนะมันคือวัดที่อยู่ฝั่งเขมรนะแบบนี้รัฐบาลกัมพูชารวมถึงทหารกัมพูชาห้ามปล่อยให้พวกเขาทำโดยเด็ดขาดนี่มันคือชัดเจนเลยว่าพวกเขาต้องการที่จะประกาศสงครามกับเรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าอยากจะปิดคุณก็ปิดเฉพาะทางฝั่งเข้าปราสาทของคุณสิมันพื้นที่ของคุณไม่ใช่เหรอแต่ตัวปราสาทเนี่ยมันคือพื้นแผ่นดินของกัมพูชา คุณถืออภิสิทธิ์อะไรมาปิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยแค่มีข่าวว่าไทยปิดด่านและกำลังจะปิดปราสาท ทำไมคนเขมรถึงต้องกดร้องไห้อะไรกันเยอะขนาดนี้แล้วดูที่ประเทศไทยเขากดสิพวกเขามีแต่การกดขำ ทำไมเราจะต้องไปเสียใจกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสารก็แต่แรงงานเขมรที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยในหลังจากนี้ถ้าพวกเขาโดนโกงค่าตัวหรือมีปัญหากับคนไทยก็คงไม่มีใครที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรกันเนี่ยขนาดสมเด็จฮุนเซนยังบอกเองว่ากัมพูชาเรามีอาวุธที่จะสามารถโจมตีไปได้ถึงกรุงเทพมหานคร พวกเขายังกล้าที่จะออกคำสั่งในการปิดปราสาทแบบนี้ แสดงว่าพวกเขาไม่กลัวศักยภาพและขุมกำลังของกัมพูชาเลยแม้แต่นิด แบบนี้เราจะต้องเอาให้สุดให้พวกเขานั้นรู้ว่ากัมพูชามีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนเอาให้พวกเขาเนี่ยติดต่อเข้ามาขอเจรจากับเราให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเขมรส่วนใหญ่กดร้องไห้กันทำไมยังไงถ้าเกิดการปะทะขึ้นจริงๆเราก็จะเป็นฝ่ายชนะอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายอมให้ฐานของตัวเองนั้นไปเหยียบกับระเบิดที่ตัวเองวางไว้เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์และข้ออ้างในการโจมตีกัมพูชาพวกคุณมันเป็นพวกกระหายในสงครามจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้นำเขมรของเราทำไมถึงไม่มีการออกมาล่อนจดหมายฉบับด่วนจีเหมือนกับเขาบ้างหรือว่ายอมให้พวกเขานั้นปิดปราสาททั้งสองปราสาท คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแบบนี้มันคือคำสั่งในการเขายึดปราสาทตามวลสมปราสาทอืมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแบบนี้มันคือคำสั่งในการเขายึดสองปราสาทของกัมพูชาชัดๆพวกเขาไม่แคร์เลยว่าจะเกิดสงครามทั้งทั้งที่ผู้นำของเราก็บอกอยู่ถ้าพวกคุณปิดปราสาทก็เท่ากับว่ามันจะเกิดการปะทะกันขึ้นในทันทีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆนักข่าวไทยหลายๆสื่อเป็นสื่อที่ไม่มีจรรยาบรรณเลยนะพวกเขาใช้คำว่าไล่ทูตกัมพูชาออกจากประเทศไทย พวกเขาเป็นสื่อควรจะใช้คำให้มันดีกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะมีวิธีตอบโต้อะไรพวกเขาได้บ้างหรือเปล่าเพราะตอนที่เขาไล่ทูตของเราเนี่ยกลับประเทศ เรายังไม่ทันไล่ทูตของเขากลับประเทศเลยแต่เขาดันเรียกทูตของเขากลับไปก่อน แล้วจะมีวิธีอะไรตอบโต้พวกเขาได้บ้างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าทุกด่านของทั้งสองประเทศนั้นถูกปิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจของประเทศไทยจะพังทลายในทันทีเพราะไม่มีผู้ซื้อเบอร์หนึ่งอย่างกัมพูชาในการส่งของนั้นออกมาขาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอ้าวทำยังไงล่ะเนี่ยฉันทำงานอยู่ที่ประเทศไทยทุกครั้งที่มีปัญหาทูตของเราก็มักจะออกมาเคลียร์ให้อยู่เป็นประจำ แล้วแบบนี้ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นกับการทำงานกับนายจ้างใครจะเป็นคนเคลียร์ปัญหา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกคนไม่ต้องกังวลประเทศไทยไม่เคยมีประสบการณ์ในการสู้รบกับใครพวกเขาก็เหมือนกับสิงโตที่ไม่มีเขี้ยวนั่นแหละคอยแต่จะขู่เขาไปเรื่อย ถ้าจะให้กัดจริงๆเนี่ยกลับไม่กล้าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะต้องตอบโต้เขาก็คือห้ามนำสินค้าของประเทศไทยเข้ามาขายในกัมพูชาอีกต่อไปอยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะเอาสินค้าเหล่านั้นไปขายให้กับใคร อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับก็สรุปความคิดเห็นโดยรวมของคนเขมรนะส่วนใหญ่ เก้าสิบเเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะคิดเห็นคล้ายๆกันนะครับก็คือไม่พอใจนั่นแหละที่ทางฝั่งไทยเนี่ยจะปิดด่านแบบถาวรนะครับรวมถึงจะปิดปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาควายนะครับก็ยังไงเราชาวไทยเนี่ยลุ้นกันในช่วงเช้าของวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าหลังจากที่ทางแม่ทัพภาคสองจะปิดด่านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทางกัมพูชาเนี่ยจะมีการตอบโต้อะไรกลับมาบ้างหรือเปล่านะครับซึ่งเอาตรงๆนะก็คิดว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้ทางฝั่งไทยเนี่ยปิดปราสาทเหมือนกันนะเออแล้วก็ช่วงนี้นะครับถ้าเผื่อคนไทยทุกคนเนี่ยเห็นว่า ทางทหารเราเนี่ยมีการขนส่งขุมกำลังมีการขนส่งอาวุธยังไงก็รบกวนทุกคนอย่าไปถ่ายลงถ่ายรูปอย่าไปถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนเขมรเนี่ยรู้นะครับว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่เรากำลังจะนำทหารเราไปที่ไหนเรากำลังจะขนอาวุธของเราไปที่ไหน ก็ยังไงทุกๆคนเนี่ยรบกวนช่วงนี้ห้ามแชร์คลิปห้ามถ่ายคลิปทหารไทยก็แล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นยังไงก็รบกวนแสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพชนกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของน้าหัวงอกแล้วขอลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ